สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ด้วยโปรแกรม plotagon นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับให้รู้จักกับส่วนต่างๆนะครับในเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จะใช้งานในการสร้างแอนิเมชันของโปรแกรม plotagon กันนะครับว่าแล้วก็ไปดูหน้าตาแล้วก็เครื่องมือต่างๆของ plotagon กันได้เลยครับ อ่านี่นะครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม plotagon แล้วนะครับเราก็ดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปที่ shortcut ของ Plotagon Studio ได้เลยนะครับ อรอให้เขาโหลดจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เขานะครับโหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะพาเรามาหน้าล็อกอินนะครับก็ให้เรากดอีเมลที่ใช้ในการสมัครล็อกอินไว้แล้วนะครับกดเข้าไปตรงช่องอีเมลตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ นะครับเมื่อกรอกรหัสผ่านแล้วก็กดตรง sign in ตรงนี้ได้เลย ถ้า เรากรอก username password ถูกก็จะพาเรามาหน้าตรงนี้นะครับตัวนี้มันก็ยังถ้าท่านใดก็ครับเข้ามาใหม่ครั้งแรกก็จะยังไม่มีอะไรนะครับก็จะมีแค่สองเมนูนี้นะครับอันนี้ผม จากตัวนี้ผมได้ทดลองทำไปแล้วนะครับหนึ่งอันก็มาตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าเราจะเริ่มวิดีโอใหม่ก็กดไปตรง create video ตรงนี้นะครับ อพอ create video เนี่ยนะครับเมนูของเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็เริ่มจากการ ตรงนี้นะครับปุ่มที่เป็นซีนตัวนี้เขาเรียกว่าเลือกฉากนะครับเราต้องเลือกฉากก่อน พอเลือกฉากปุ๊บนะครับเขาก็จะมีนะครับให้เราเลือกฉากนะครับเราก็เลือกฉากเข้าไปตรงช่องแดงๆตัวนี้นะครับอันนี้คือเพิ่มฉากนะครับกดเข้าไปนะครับมันจะต้องมีฉากก่อนนะครับ บางเครื่องมือมันถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้คือเพิ่มฉากนะครับเราก็กดเพิ่มฉากเข้าไปอย่างเช่นผมเพิ่มฉากฉากไหนก็ได้นะครับผมเพิ่มฉากฉากนี้ละกันนะครับกดเข้าไปนะครับฉากก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับต่อมา พอมีฉากปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับเลือกตัวละครสมมติผมเลือกตัวละครอะไรก็ได้ที่เราสร้างไว้นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับเขาก็จะมีตัวละครมายืนอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือต่อมาก็คือหลังจากมีตัวละครแล้วเนี่ย เราจะให้ตัวละครอยู่ที่ไหนอันนี้นะครับ เขาอยู่ที่ street อยู่บนถนนนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับอ่า left door ก็คือประตูอ่าข้างซ้ายนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ street right ก็คือทางขวานี่นะครับก็แล้วแต่นะครับอ่าตรงนี้นะครับเราจะให้ ตัวละครพูดอะไรก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับตัวละครการพูดของตัวละคร ก็เลือกว่าตัวละครตัวนี้คืออะไรนะครับ ที่เราเลือกไว้ก็คือเป็นสตีฟอ่าสตีฟนะครับสตีฟเนี่ย อันนี้ช่องนี้นะครับก็คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกว่าจะให้เขาเป็นแบบไหนครับสตีฟกำลังอะไรครับกำลังโศกเศร้าเสียใจเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ทำอะไรอีกครับ อันนี้ก็ใส่เสียง นะครับเสียงเอฟเฟกต์มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรไหมนะครับอ่าเสียงดังบีบบีบนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เพิ่มเสียงดนตรีนะครับ เราจะใส่เสียงดนตรีอะไร อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับอ่าเนี่ยนะครับใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะ title นะครับเป็นการสร้าง title ว่าก่อนที่จะมาเข้า ของอาการให้สตีฟอ่ะ อยู่บนถนนเนี่ยนะครับมันจะ ตั้งชื่อว่าอะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปตรงนี้นะครับอ่า write text here ตรงนี้อ่าผมจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้นะครับอาจจะผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์เข้าไปว่าเป็นการเดินทางของสตีฟแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทย แต่ภาษาไทยนี่ก็ตัวหนังสือก็เลือกไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็จะสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับอ่า นี่ก็คือเครื่องมือนะครับ แต่ทีนี้การ การที่เราจะ ให้ title เนี่ยขึ้นมามันจะต้องอยู่บนสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปตรงนี้นะครับเนี่ยตรงจุดสามจุดตรงนี้กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เราต้องการที่จะลบออกแล้วก็กดกากบาท แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ อ่าบอกการเดินทางของสตีฟเนี่ยขึ้นมาก่อนเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนไปอยู่ที่บนสุดนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เครื่องมือก็คือตรงนี้นะครับเป็น การ preview ดูนะครับ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็สตีฟเนี่ยไม่ได้พูดนะครับทำสีหน้าเศร้าเฉยๆนะครับ เพราะว่า อ่าเราไม่ได้ให้สตีฟพูดอะไรนะครับ เรายังไม่ได้พูดนะครับ ถ้าเราต้องการให้สตีฟพูดก็บอกว่าอ่าเราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ หรือกดพากย์เข้าไปนะครับนี่ นะครับสตีฟก็จะพูดว่า I am sorry อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่ามันสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าลอง preview ดูใหม่นะครับ
I am sorry.
เห็นไหมครับ ก็คอยบอกว่า I'm sorry นะครับ หรือเราจะพากย์เสียงเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ การพากย์เสียงก็คือจะต้องไม่ต้องไม่มีข้อความตรงนี้นะครับ มันถึงจะพากย์เสียงได้นี่นะครับ สำหรับปุ่มนี้ก็คือปุ่มกดพากย์เสียงนะครับ ปุ่มนี้ก็คืออรับชมดูนะครับว่าพากย์เสียงแล้วเนี่ยเสียงที่พูดพอใจไหม ถ้าไม่พอใจเราก็จะกดตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Record เนี่ยเพื่อที่จะบันทึกทับลงไปเลย ถ้าพอใจแล้วก็กดตรงนี้เสียงก็จะเข้ามานะครับ หรือข้อดีของการสร้างนะครับการ์ตูนใน คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับดีตรงนึงมันจะมีปุ่มนะครับ หรือเครื่องมือที่ชื่อว่า import voice file ก็คือเราสามารถนำเสียงจากข้างนอก แทรกเข้ามาได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็คือเป็นการแนะนำนะครับเครื่องมือ ในการใช้งานโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Plotagon แบบง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนการสร้าง คลิปวิดีโอนะครับจะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ